มาดามฟินนะคะ รุ่น Men Collection มีทั้งหมด สาม กลิ่นนะคะ มี สาม character ชัดเจนเลย วันไหนอยากให้ตัวเองดูเป็นผู้ชายเจ้าชู้ อยากให้คนมองตัวเองว่าแบบเป็นเพลย์บอยนะคะ หรือวันไหนที่รู้สึกว่าต้องไปเที่ยวตามผับนะคะ ไปล่าเหยื่อโดยเฉพาะเนี่ยกลิ่น Moon คือดีมากนะคะ หรืออีกอีกอีกสถานการณ์หนึ่งต้องไป present งาน ต้องไปเจอผู้ใหญ่ อยากให้คนดูว่าเป็นคนที่แบบน่าเชื่อถือตัวนี้ได้เลย Ocean สีฟ้า ตัวนี้กลิ่นของเขาค่อนข้างเย็นสบายนะคะ ดูแบบเหมือนทะเลเลยนะคะ นี่ตัวนี้ ต่อไปเป็นกลิ่น Light นะคะ ผู้หญิงสามารถใช้ได้ แล้วจากการที่คุยกับลูกค้าหลังการใช้มาแล้วเนี่ยสามกลิ่นตรงนี้ กลิ่นที่ผู้ชายฉีดแล้วโดนผู้หญิงทัก โดนผู้หญิงถาม โดนผู้ชายด้วยกันเองถามมากที่สุดว่า เฮ้ยใช้น้ำหอมอะไร ฉีดน้ำหอมอะไรคือกลิ่นนี้นะคะ บอกว่าอันเนี้ยเวลาที่เราใช้แล้วรู้สึกว่าบุคลิกของของของผู้ชายที่ใช้กลิ่นนี้ จะออกแนวเข้าถึงง่ายอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ผู้หญิงแบบไม่เกรงเวลาอยู่กับเรา แนะนำอันนี้เลย คือเป็นบุคลิกเปิดเลยนะคะ ไปเจอใครยิ้มง่าย พูดง่าย พูดเก่ง เข้าสังคมง่าย อันนี้ ฉีดได้เลย